อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนเช้าๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ <coughs> สวัสดีกันตอนเช้าๆ ค่ะพี่น้อง อ่ะ มื้อนี้แม่ครัวมาตามนัดเด้อพี่น้องเด้อ แม่ครัวมาตามนัด เมื่อวานนี้แม่ครัวออกคลิปไป อ่ะ มื้อนี้พี่น้อง แม่ครัวพาไปตาม อ้าว สายสำโรงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ปากกากะบ่อยู่กับหม่อง งวดที่ผ่านมาเพิ่นหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาหลุดเฮากะว่าตามหลุด เดินเฮากะว่าตามเดิน เซียนนาดูนสี่ตัวมาหนึ่งตัว เดี๋ยวแม่ครัวสิโทรตาม เน้นล่างว่าซั่น แม่นความเล่าอีหลี สูตรคุณตาให้มา 4 กับ 5 อันนี้ก็ยังบ่ทันลงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ FC เสลิมนี่ก็ยังบ่ทันได้ลง อ่ะ รอบนี้มาเบิ่งของไผก่อน หวยซอง 5000 สายสำโรงเนาะค่ะ อ่ะ มันก็มีหย่อมมีหลุด มีเข้ามีออกทุกอาจารย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สายสำโรง มื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่น บนเซียนป่าติ้วจะลงสู่จอเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มื้ออื่น <coughs> เซียนป่าติ้วบน เพราะว่า เอา มื้อวานนี้แม่ครัวจับของ จับชุดบน เอา แม่กุมภาวาก็ยังบ่ทันได้มา แม่กุมภาวาคนเมืองกาญ แม่ครัวเดินดี สูตรโบราณ นี่ค่ะพี่น้อง เซียนป่าติ้วนี่ล่ะ ยังบ่ทันได้มา มื้อวาน มื้อวันที่ 25 เด้อพี่น้องเด้อ เซียนป่าติ้ว จะจับคู่ แล้วก็สิเอาหลัก 10 บน หลักหน่วยบนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นนัด มื้อวานนี้แม่ครัวลงไป หลายคนอาจจะเห็น หลายคนอาจจะบ่ทันเห็น ชุดประกบคู่สามเซียนดัง ชุดบนเด้อพี่น้องเด้อ แม่ประจิต แม่ยโส น้องเอวา เมื่อวานนี้แม่ครัวลงไป แม่ประจิต 164 เด่นมา 164 แม่ยโสหลัก 10 บน 945 น้องเอวาหลักหน่วยบน 269 เลข 0 นี่เพิ่นขอแต้มแน่ เพราะว่าหยังติ เพิ่นว่ามันส้นหลายสูตร ที่จริงแล้วก็สิได้ 12 คู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก บาดนี้เพิ่น <coughs> ขอแต้มเลข 0 เพราะว่าเพิ่นว่ามันส้นหลายสูตร เพิ่นย้าน 0 มา เพิ่นก็เลยขอแต้มเลข 0 มานำเด้อพี่น้องเด้อ ก็เป็นสูตรบนตัวเดียวเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยฟันมาในให้อันในหลักหน่วยของน้องเอวาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา นี่คือมื้อวานนี้แม่ครัวลงไปเนาะค่ะ ชุดประกบชุดบนของแม่ยโสกับน้องเอวา และก็แม่ประจิตเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับผู้หวังดี แม่ครัวลงไปแล้วก็คือจังสี เห็นทุกคนแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มื้ออื่นก็มาตามเซียนป่าติ้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เซียนป่าติ้ว อ่ะ มื้อนี้สายสำโรงแล้ว สิได้โทรตามเซียนนาดูน แล้วก็สูตรคุณตาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้อ สายสำโรงแล้วก็สิมาตามด้วยสูตรคุณตา แล้วก็ FC เสลิม อ่ะ เดี๋ยว เอาหวยซอง 5,000 ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เลขเพิ่นบ่ปักหลักเด้อพี่น้องเด้อ เลขเพิ่นบ่ปักหลัก เลขวิ่งตัวเดียวไม่ปักหลัก อ่ะพี่น้อง สำหรับสายสำโรงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จะเดินต่อหรือไม่ เฮาก็ยังบ่รู้ เพราะว่า <coughs> บ่มีผู้ใดยังคิดว่าจะรู้ได้ว่าเลขจะออกตัวใดมาตัวใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มันเป็นสูตรคำนวณ ถ้าคำนวณเข้าก็คือเข้า ถ้าคำนวณหลุดก็คือหลุด แต่พูดถึงว่าหวยซอง 5,000 นี่เพิ่นก็ซื้อมาเนาะค่ะ ซื้อมาจักเพิ่นสิเอามาจากไส แม่ครัวก็บ่รู้คือกัน เพิ่นส่งมาให้เฮาลง แล้วก็พี่น้องเก็บไปไว้พิจารณาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ ตัวเลขตัวเดียว ขอบคุณสายสำโรงที่ส่งตัวเลขแนวทางเข้าในช่องแม่ครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วิ่งตัวเดียวบนล่างไม่ปักหลัก 9 9 เด้อพี่น้องเด้อ 9 ตัวเดียวไม่ปักหลัก มื้อนี้วันจันทร์ มีทางฝั่งซ้าย สปป.ลาวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นำเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ผู้ใดติดตาม สปป.ลาวอยู่ช่องแม่ครัวก็ตามกันต่อ เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลขทุกตัวก็เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ให้ทุกท่านพิจารณาไว้ก่อนลงทุน อย่าลืมไปจับสลากที่ถูก ที่ติดเลข 9 9 มาตัวใดจับตัวนั้นเด้อพี่น้องเด้อ สายสำโรงมาแล้วตัวเดียวไม่ปักหลัก เอา มักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดหัวใจให้แม่ครัวในเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ